สวัสดีครับ เจ็บขาด้วย
กินข้าวเร็ว
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
ๆเออกินข้าวเร็ว
<laughs> นี่เอาฝนตกนะครับผมนี่กระดาษฝนตก
ๆไอ้พี่คนนั้นทำไมอยู่ตั้งเดือนนึงอ่ะ
เขาแลกกันครับ
อ๋อเล่กันเหรอ
ครับ
อืม
ไปให้ทางฝั่งโน้นมาแล้วนะ
เออให้ของเวลาโยนนี่ยังตรงฝั่งให้ฝั่งนี้อ่ะ
นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย คนใจบุญ
เออ
ขอให้รวยๆเฮงๆรวย
ถ้าไม่ออกมาแล้วเขาก็ไม่มีข้าวกินไง
ๆครับ เอาลองกินให้หมดนะ กินให้หมดกินให้หมด ขาไปโดนอะไรลูกนะ ขาไปโดนอะไรมา เดินกระเพกกระเพก นี่แหละครับเจ้าหลง เขามาขออยู่ด้วยนะครับผม ป้าใจดีนี่ก็เอามาให้ทุกวันทุกวัน อันนี้ก็จะให้ทุกวันเหมือนกัน กินดีๆกินดีๆ วิถีคนใจบุญนะฝนตกขนาดไหนก็แบบนี้นะครับผม ไปกินให้หมดนะกินให้หมดนะเข้าใจไหม ไม่ขาไปโดนอะไรมาเนี่ย ฮะขาไปโดนอะไรมา ไปทำอะไรมา โอ้ยนี่เนาะ กินให้หมดกินให้หมด ดูสิ ขาเจ็บ กินซะกินซะ